โอเค Hi Hi วันนี้ก็กลับมาพบกับ TAN WEARTOWORKSTYLE นะคะ คลิปนี้เราจะมาเห่อเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋าใหม่ คือช่วงนี้รู้สึกว่าชอบเสื้อผ้าที่เรียบหรู แล้วก็เป็นโทนสีที่ค่อนข้างเป็นแบบ neutral หน่อยดำขาวน้ำตาลเทา ทรงของเสื้อผ้าก็จะดูแบบเรียบเรียบเนียบเนียบแต่ใส่แล้วดูหุ่นดี รู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ด้วยผมแตนมันเริ่มยาวแล้วนะคะ แล้วทรงผมที่แตนทำเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเป็นผู้หญิงนิดนึง เราก็เลยเลือกเสื้อผ้าที่มันดูแบบว่าเสริมลุคของเราอะไรเงี้ย แต่ละลุคก็จะมีความสวยหรูดูแพง แตนว่าใส่ไปทำงานได้ ใส่ในแบบชีวิตประจำวันได้ เป็นลุค everyday ที่แบบดู elevate อะดูสวยขึ้น ดูแบบแม้ฉันจะอยู่บ้านแต่ฉันก็แต่งตัวดูดีได้ แตนขอเริ่มจากลุคที่แตนใส่อยู่ก่อนเลย นี่เป็นเสื้อกล้ามจาก Seoul Studio นะคะ เขามาด้วยกันแบบน้ำตาลแดงเทากรมแล้วก็ขาว แต่ว่าโทนสีที่แตนหยิบอันแรกเลยแต่รู้สึกว่าสีเทาเนี่ยเป็นสีเทาที่แบบ มันสวยมากเลยอะแล้วคือพอมา match กับสีดำอะเนี้ยแล้วก็สำหรับกระโปรงนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Anothercloset เป็นกระโปรงทรงแม็กซี่ซึ่งเป็นทรงที่แตนชอบมาก ใครที่ตัวเล็กแบบตัวเตี้ย คิดว่าใส่ไม่ได้แตนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ แตนยังใส่กระโปรงตัวนี้ได้ ก็แต่รู้สึกว่าความยาวแบบนี้มันทำให้เราดูตัวสูง แล้วกระโปรงเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเอวแบบตรงสะดือพอดี เวลาใส่ก็คือแตนว่ามันดูขายาวดีอะแล้วก็เป็นกระโปรงที่แม้ว่าเราจะใส่ธรรมดาอยู่บ้านใช่ป่ะ ใส่เป็นกระโปรงตัวนี้แล้วใส่รองเท้าแตะก็ดูแบบเก๋ดูแบบเป็นสาวชิคชิลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะใส่ไปทำงาน อยากใส่กับเสื้อเชิ้ตหรือจริงๆใส่กับเสื้อกล้ามแล้วก็หาแบบคาร์ดิแกนหรือหาผ้าอะไรพาดไหล่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ใส่กับเสื้อยืดสีขาวก็สวย อันนี้คือทรงแบบดีมากแล้วเนื้อผ้าแบบดีมาก เป็นผ้าที่ใส่สบายอ่ะ มันเหมือนผ้ากางเกงที่เขาตัดสแลกอ่ะ ถือเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย อันนี้กระเป๋าของฝันดาวนะคะ หนังสวยมาก หนังมันเป็นหนังที่ไม่ได้เป็นรอยง่าย หนังมีความ soft นุ่ม แล้วก็เป็นทรง tote ที่ถือได้แบบ everyday อะแต่ว่าลุคเนี้ยคือถือไปทำงานได้เลย อาจจะแบบถ้าอยากให้ดูมีอะไรช่วงเอวนิดนึงหาเข็มขัดมาคาด เดี๋ยวเอาเข็มขัดมาคาดให้ดู เข็มขัดกันตายของเรานะคะ อันนี้ของ AIMER เนาะ เป็นเส้นที่ตอนนี้คือหยิบใส่บ่อยมาก เพราะว่าด้วยความที่อ c เซสซอรี่ของแตนส่วนใหญ่อาจจะเป็นสีทอง พอหัวเข็มขัดสีทองมันก็ดูแบบเข้ากับชุดได้ง่ายเนาะ ไม่เส้นเล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้แบบใหญ่เกินไป คือพอใส่เข็มขัดขึ้นมาก็คือแบบดีเลย หรือจริงๆเนี่ยใส่เป็นเสื้อกล้ามสีขาวนี่ก็คือจะแบบสวยหรูดูแพงมาก แล้วเนี่ยถือกับกระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะชิลสบายๆ แล้วก็ปกติแตนก็จะใส่เป็นเหมือนแบบว่ารองเท้าแตะๆนิดนึงเป็น sandal ที่มีส้น คู่นี้ก็คือที่คนถามเยอะมาก อันนี้แตนซื้อมาของ เอช แอนด์ เอ็ม นะ ตอนนี้คือชอบคู่นี้มากเพราะว่าแตนว่าส้นมันไม่สูงมาก โทนสีน้ำตาลคือ ตอนนี้ที่ เอช แอนด์ เอ็ม มันมีทั้งสีดำสีน้ำตาลนะคะ มีหลายคนถามว่าคุณจะเลือกสีอะไรดีสีดำหรือสีน้ำตาล ส่วนตัวแตนอะหลังจากที่ได้ลองใส่สีน้ำตาลแล้วอะแตนอะชอบสีน้ำตาลมากกว่า แต่รู้สึกว่ามัน soft กว่า คือเมื่อก่อนอะแตนไม่เคยลองสีน้ำตาลเพราะส่วนใหญ่มันจะมีแต่สีดำพออันเนี้ยมันเป็นน้ำตาลเข้มด้วย ซึ่งมันไม่ได้แบบดำหรือก็ไม่ได้น้ำตาลแบบคู่ซาร่าที่แตนมีแต่รู้สึกว่ามันใส่ง่าย แล้วก็โทนสีดี หนังดี ไม่เจ็บ คือคู่นี้แตนหาในเว็บไม่เจอ แต่ว่าแตนเห็นใน เอช แอนด์ เอ็ม หลายๆสาขาเขามีนะ ทำเป็นทรงแบบ อันนี้ก็ต่างหู คือตอนที่แตนสั่งมาแตนคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ว่าไซส์นี้แตนก็ว่ามันค่อนข้างโอเคเนาะ เวลาใส่แล้วดูแบบไม่ใหญ่เกินไป มันเป็นต่างหูที่ดูหรูๆมาก สั่งมาจากใน AliExpress นะคะ น่าจะแบบ ไม่กี่บาทอะค่ะ นี่เลย ลุคของเรา โอเค ลุคต่อไป แล้วก็เสื้อกล้ามตัวนี้นะคะ อันเนี้ยข้างในแตนใส่เป็นแบบชุดชั้นในปกติเลย คือชอบมาก ชอบเสื้อกล้ามที่มันแบบเราใส่เสื้อในธรรมดาได้ แล้วก็สายเสื้อในมันก็แบบไม่ได้ออกมา แต่ว่ามันเป็นเสื้อที่แบบมันปิดช่วงของชุดชั้นในของเราพอดีพอดีเลย มาที่ลุคนี้นะคะ วันนั้นที่แตนใส่ไปงานของอแมเนาะ อันนี้เขาเป็นคอลเลกชันใหม่เป็นลินิน ก็คือจะเป็นผ้าลินินหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดเซ็ตที่เป็นเสื้อเชิ้ตทรง oversize แล้วก็เป็นกางเกงขายาว ซึ่งแบบ กางเกงสวยมาก อันนี้คือเขาทำเป็นแบบเอวยางยืดด้วยนะคะ ตัวผ้าก็จะเป็นผ้าแบบเดียวกับเสื้อเชิ้ตเลย ตัวนี้ให้ดูว่าความยาวมันจะค่อนข้างแบบยาวนิดนึง ก็คือตอนที่แตนใส่อะแตนแบบพับเอวข้างหลังคือไม่อยากตัด คือแตนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไง แล้วก็รองเท้าที่แตนใส่ไปวันนั้นแตนใส่เป็นคู่นี้ อยากจะบอกว่าเป็นอีกคู่ที่ favorite มากๆเลยนะคะ ที่หยิบใส่บ่อยมากตั้งแต่ได้มา คือเป็นของ MANGO เป็นส้นสูงที่สีสวย เป็นสีนูดที่แบบสวยมาก แล้วคือล่าสุดอะแตนเข้าไปแล้วเจอคู่สีขาว แต่ว่าคู่สีขาวคือไซส์หมดแล้ว แล้วใส่สีขาวขึ้นมายิ่งสวย คือหลังจากที่แตนได้ลองใส่รองเท้าส้นสูงสีขาวอะแตนก็กลายเป็นชอบรองเท้าส้นสูงสีขาวไปเลย แล้วใส่ขึ้นมาแล้วมันสวยจริง มันเป็นขาวที่ไม่ได้ขาวจั๊วะมันเป็นขาวแบบ ivory ซึ่งมันจะขับผิวเท้าเรา ใส่แล้วมันจะดูเท้าสวยมาก กระดุมก็คือไม่ต้องติดแบบเยอะ อันนี้ต้องติดแค่สองอันเอง เป็นเซตลินินที่สวยหรูดูแพง แล้วก็วันนั้นที่ไปก็คือถือเป็นกระเป๋าสานใบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสานล่าสุดของอแมเลยเนี่ยเขาทำจากผักกระจูดน่าจะใช่นะคะ ก็คือเป็นแบบของ โอท็อป ไทย คือตัวกระเป๋าอะคล้ายๆกับ Dragon Diffusion แต่ว่าเขาทำสีออกมาได้ดีมาก เขามีสองสีนะ มีสีดำจะเป็นใบเล็ก แล้วก็สีน้ำตาลอันนี้จะเป็นใบใหญ่ แล้วก็มี detail เป็นเหมือนตัวหนัง แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบหินที่เป็น Detail อะไรตรงนี้ ราคาก็ประมาณ พันห้าร้อย นะคะ พันห้าร้อยเก้าสิบ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นป้าย AIMER อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าพอมันเป็นผักอันเนี้ยมันจะมีความแข็งๆ เวลาล้วงมือลงไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีความแบบแอบบาดบ้างบางจุด แต่ว่ามันก็น่ารักดีแล้วก็เป็นการอุดหนุนโอท็อปไทย ถ้าเวลาเราใส่ชุดลินินใช่ไหม แล้วเราอยากให้แบบ ตรงแขนเราแบบมันไม่โล่งจนเกินไป อันเนี้ยแตนสั่งมาจากใน AliExpress แต่มันสวยนะ แต่พอใส่ไปก็คือจะเต็มแขนละนี่ เนี่ยบางทีเขาก็ใส่อย่างเงี้ย สี่สิบบาท ห้าสิบบาทอะไรเงี้ยนะคะในอาลีเนี่ย แต่มันก็จะป้องแป้งหน่อย แต่ว่าคือแต่รู้สึกว่าพอเวลาที่เราใส่พวกกำไลอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แขนเราดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นแบบชุดที่ดูแพงมากแบบเป็นผ้าลินินแล้วด้วยสีน้ำตาลอะไรใด ๆ คือมันแบบ เป็นชุดที่สวย สวยมาก ผ้าลินินอันนี้เป็นผ้าลินินแข็งไหม ก็เป็นผ้าลินินที่ค่อนข้างแข็ง หมายถึงว่าแข็งเพราะมันใหม่อยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นผ้าที่ถ้าซักขึ้นมาแตนว่าน่าจะมีความนุ่มขึ้นแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือแตนใส่เป็นกางเกงตัวเดิมเนาะ แล้วก็เนี่ยแตนจะพับเอวแบบหนึ่งทบไปเลย ลุคนี้คือแอบอยากใส่รองเท้าแบบแตะนิดนึง จริงๆแตนจะมีคู่นึงเนาะของ Madmatter คู่นั้นน่ะมันจะเป็นหนัง พอเวลาใส่แล้วมันจะแบบดูดีหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นรองเท้าแตะสีดำ Havaianas นะคะ อันนี้คือชิลมาก อันนี้คือสไตล์ฝรั่งเลย อันนี้จากที่แตนเห็นมาใน Pinterest นะคะ แล้วก็ save เอาไว้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมาะกับแบบกางเกงตัวลินินสีน้ำตาลนี้มาก เสื้อเชิ้ตตัวนี้ของ Stay Fave นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้แตนไม่แน่ใจรุ่นนี้น่าจะหมดแล้วแน่ๆเลยอะตัวกระเป๋าว่าทำให้ลุคมันดูไม่ได้ casual มากนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจากกระเป๋าเนี้ยเป็นกระเป๋าสานก็จะดูแบบ casual เลย ดูแบบชิลเลยอะไรเงี้ย เป็นทรงที่ดู formal หน่อยอะไรเงี้ย มันก็แต่ว่ามันจะช่วยแบบทำให้ลุคอันเนี้ยมันดูดีขึ้นมาหนึ่ง step น่ารักอ่ะ เนี่ยแล้วก็แบบใส่ข้อมงข้อมือกำไลทอง อันนี้แตนเปลี่ยนต่างหูเป็นแบบสีทอง ปกติ อันนี้เป็นแว่นล่าสุดนะคะของ Miyu Studio จบบึ้งเนี่ยมันสวยมากพอใส่แบบ เสื้อเชิ้ตแต่รู้สึกว่าเสื้อผ้าที่แตนซื้อมาล่าสุดเดี๋ยวนี้แต่รู้สึกว่าแตนหยิบใส่ได้บ่อยมาก ใส่ได้หลายโอกาส และเป็นชิ้นที่ถ้าไม่ขาดก็ยังใส่ได้อะเออมันเป็นลุคที่ค่อนข้าง timeless แล้วก็ใส่ได้ตลอดนะคะ ประมาณนี้ ชอบเนี่ยชิวๆโอเค อีกหนึ่งลุคนะคะกับกางเกงที่มามากตอนนี้นะ ก็คือเป็นกางเกงทรงคาพรีนั่นเอง ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Miss p a b e t นะคะ อันเนี้ยแตนชอบที่เขาเป็นกางเกงแบบเหมือนผ้าออกยีนยีนแล้วก็มีความยืดยืด ตัวที่แตนมีที่แตนใส่อ่ะ มันจะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม เป็นแบบ feel ผ้าเลกกิ้งอ่ะ คือมันก็โอเคใส่ได้ แต่แตนว่าพอมันเป็นผ้ายีนแบบเนี้ยมันเก็บทรงได้ดีกว่า แล้วก็พอใส่แล้วว่ารู้สึกว่ามันแบบมันดูเป็นกางเกงที่ใส่ออกไปข้างนอกได้มากกว่า
Let
ตอนแรกเราว่าจะทำคลิปหนึ่งวันนครปฐม แต่ว่าคาเฟ่แรกก็คือไปเลยจ้า
ทำอยู่
Demo Deli something มันเป็นแบบคาเฟ่อยู่ริมคลองเป็นไม้ๆเก๋ๆ
ใช่
แต่ว่าดันมาวันพุธ
ห้ามมาวันพุธนะ
จริง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าคาเฟ่อื่น ปิดวันพุธไหมแม่
แต่คาไปที่สองปิดช่อง
ปิดชั่วคราว สรุปไปไหนหรือปะพระปฐมเจดีย์
เอาไปดอกเจดี
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปคาเฟ่ต่อไปเดี๋ยวหาก่อน
หาก่อน
หาจาก TikTok ค่ะ
หาก่อน TikTok เหตุผลที่ทุกคนต้องเล่น TikTok นุ่มนาน
เมื่อวานถ่ายงานอยู่ที่บ้านแล้วก็แบตหมด แต่ว่าอะไรรวมๆไปเลย But first นะคะ
นะเฟิร์ฟ
But first coffee
อินนครปฐม
นครปฐม one day in นครปฐมที่ร้านแรกก็คือ
ปิด
คลิปนี้ก็คือตอนแรกก็คือจะทำเป็นไอ้นี่ แต่งตัวแล้วก็โชว์ว่าของใหม่มีอะไรบ้าง แล้วก็พอถ่ายชุดอาแมจบก็คือแบตหมดไปเลยสองก้อน
อืม
โอเคค่ะ ก็สำหรับชุดวันนี้อันนี้ด้านใส่เป็นเสื้อกล้ามของ Seoul Studio ซึ่งเหมือนกับตัวสีเทาตัวแรกกางเกง
เก่งเลิศนะ
ฮะ
เก่งเลิศ
เกงเลือดไหม เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
เอาเหรอ
อืม ไม่ได้ตัดเองนะ มันตัดมาแหละที่ซื้อที่เชียงใหม่ไง
เอาเหรอเอาดูว่าไปซื้อที่เกาหลีอะเนี่ย
ไม่ นี่ซื้อที่เชียงใหม่แต่ทรงสวยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออแต่ว่าส่งเขาทำเขาทำเขาเทรนอยู่นะ
ใช่ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบยาวนิดนึง
อืม
แล้วก็ใส่เข็มขัด เข็มขัดนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกัน เออ พอใส่เข็มขัดก็แบบนี้ แล้วก็รองเท้า Jelly Bunny นะคะ
อาจจะ
สรุปว่าเราได้คู่นี้มานะคะ ได้เป็นสีดำน่ารักมาก สวยงาม แล้วก็กระเป๋า มันทำอย่างนี้ได้เพิ่งรู้ว่าแบบ หุบเข้าไปอ่ะ เนี่ย แบบว่าทำเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย
ทรงเนี้ยใส่ของ
แต่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะ ซิปก็ไม่มีนะ ไม่มีช่องใดๆ
อืม
เออ เป็นแบบโล่งๆเลยอ่ะเออ
โล่งๆแล้วก็ไม่ได้ไปร้านนั้นนานแล้วอะ
นั่นไหน
ที่ร้านสุดท้ายจะไปอะ
เออ Whispering Cafe ใช่ป่ะ
เออไม่ได้ไปนาน
พี่ไปมาครั้งสุดท้ายก็คือ โห นานมากอะนะ
มันก็นะโหอุ้มน่าจะตั้งแต่งานแต่งซอรี่อ่ะร้านสุดท้าย
โอ้
เฮ้ยสวยนะแสงเป็นใจเมอร์
โอเคค่ะเลิศ
ดูดี
กำลังจะเดินไปกินร้าน
ๆก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ต้มยำ
ต้มยำ
ก๋วยตำก๋วยก๋วยต้มยำโอ้ยอันนี้มันกินตั้งแต่แบบวัยรุ่นนครปฐมอ่ะเป็นวัยรุ่นนคร
ก๋วยตำเลย กินก๋วยตำไหม ก๋วยตำ อ่า เด็กนครปฐมเก่านะคะ
เออเหมือนกลับถิ่นเลยอ่ะ
และนี่อุ้มบอกว่าโชคดีมากนะที่ได้กิน
ใช
เพราะว่ามันบางทีก็ไม่ขายใช่ป่ะ
่ ชอบปิด ใช่
ไม่รับโอนค่ะ มิชลิน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ
กรอบอืมถูกต้องนะ
อืม
อร่อยนะ
อืม
น้ำจิ้มถูกต้องเนาะ
อืม ปกติแกงเขียวหวานมันจะหวานหมายถึงว่ามันจะติดหวานนี่นี่ไม่ติดหวานเลย
เออใช่ใช่ เอาเลยพี่
เธอนี่มันปลาหมึกจริงเหรอ
ปลาหมึก
กล้วยอะไรหรือเปล่า
ปลาหมึกกล้วย โอเค
อืม นี่ต้องปรุง
อืม
เหมือนแบบหมูเด้งเนาะ
อืม
จบนะคะหนึ่งวันนครปฐม คำแนะนำอย่ามาวันพุธ เพราะว่าวันพุธก็คือ
ปิดฉ่ำ
ปิดฉ่ำมาก
แต่ว่าวันนี้ทำได้ดี
ขอโชว์ outfit ก่อนนะ จบ
ต่อ
จบนครปฐม